สวัสดีครับเพื่อนๆพี่คอนเกมทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกความลับของเกม Call of Duty BlackOps นะครับ เฉพาะ service พิเศษสำหรับลูกค้าคอนเกมเลยนะครับ บอกไว้ก่อน อ่าในฉากแรกนะครับ ให้เรามองไปเรื่อยๆ อ่าล้อเล่นครับ เดี๋ยว เรามองไปที่มือตัวเองครับ มองครับ กด Alternate บวก Space Bar บวกเมาส์ขวาครับ เราจะลุกขึ้นมา อ่า เรียบร้อย ปล่อยให้มาสันมันงงไปครับ เราออกได้ไง <laughs> อ่า ถ้าวิ่งไปห้องข้างหลังครับ จะมีคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งเครื่อง ถ้าเราเขียนโค้ดที่ผมบอกไว้ในหน้าเว็บนะครับ เอ้ย ในเว็บบอร์ด คุณก็จะสามารถปลดโหมดพิเศษของเกมนี้ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ